สวัสดีค่ะ ลูกเสือและเนตรนารีทุกคน ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำความเคารพ หรือเรียกชื่ออีกอย่างว่าการทำวันทยหัตถ์ในแบบลูกเสือสำรองกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของการทำความเคารพเป็นรายบุคคลกันก่อนค่ะ 1. เป็นรหัสหรือเครื่องหมายที่แสดงให้รู้ว่าเป็นการทำความเคารพของลูกเสือสำรองทั่วโลก 2. นิ้วสองนิ้วที่ชูขึ้นเมื่อแสดงความเคารพนั่นหมายถึงหูทั้งสองของหมาป่า ลูกเสือสำรองจึงถูกเรียกว่าเป็นลูกหมาป่าค่ะ 3. นิ้วสองนิ้วที่ชูขึ้นยังเป็นสิ่งที่เตือนใจให้ระลึกถึงกฎสองข้อของลูกเสือสำรอง โอกาสในการทำความเคารพหรือทำวันทยหัตถ์เป็นรายบุคคล 1. ขณะที่มีการชักธงขึ้น ชักธงลง หรือเชิญธงผ่าน 2. เมื่อมีการร้องหรือบรรเลงเพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงมหาฤกษ์ เพลงมหาชัย เพลงสรรเสริญเสือป่า 3. ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถ และบุคคลที่ควรเคารพ 4. ต่อเพื่อนลูกเสือเมื่อพบกันครั้งแรก การจับมือของลูกเสือ เมื่อลูกเสือแสดงความเคารพด้วยการทำวันทยหัตถ์ต่อกันแล้ว ยังมีการจับมือ ทักทาย เพื่อแสดงความยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบกัน และเป็นการปฏิบัติต่อกันในหมู่ลูกเสือทั่วไปด้วยค่ะ ต่อไปเรามารู้ความหมายของคำว่าคติพจน์กันค่ะ คติพจน์หมายถึงถ้อยคำ ข้อความ หรือคำพูดที่เป็นแบบอย่างให้ลูกเสือสำรองได้ยึดถือปฏิบัติเพื่อตนเองและส่วนรวม โดยทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตนเองจะสามารถทำได้ ดังคติพจน์ที่ว่าทำดีที่สุดนั่นเองค่ะ
พวกเราลูกเสือสำรอง สามัคคีปรองดองมุ่งมั่นตั้งใจ ยึดมั่นสัญญา วาจาระเบียบวินัย เพียรพยายามเข้าไว้ ใช้ความสามารถที่มี ทำตามลูกเสือรุ่นพี่สร้างทำความดีทุกที่ทุกเวลา เคารพในกฎกติกาเทิดทูนศาสนาและพระมหากษัตริย์ไทย พวกเราลูกเสือสำรอง ร่วมใจปรองดองสร้างความดีอันยิ่งใหญ่ พลังสามัคคีศักดิ์ศรีระเบียบวินัย จะต้องจดจำไว้ ทำดีที่สุด